ตัวเองอ่ะเข่าเอ็นฉีก
อือหือ
เข้าโรงพยาบาล
เอ็นฉีก
เอ็นฉีกเข้าโรงพยาบาลก็คือนอนโรงพยาบาลไปสองวัน
เออ
หลังจากนั้นมา มันมันก็มีค่ายใช่ไหมครับมี
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แผ่นดินมันไหวปะเนี่ย
ใช่ผมรู้สึกว่า
อ่าสวัสดีครับผมวันนี้คลิปพิเศษนะฮะเรามาสัมภาษณ์แขกรับเชิญคนพิเศษนะฮะเป็นนักมวยปล้ำดาวรุ่งมาแรงจากค่าย TOP DOJO นะฮะแล้วก็เป็นหัวหน้ากลุ่ม Revolution Squad เออปัจจุบันเขาเป็นแชมป์ King of Thai Wrestling อยู่ด้วยนะฮะ ขอเสียงตบมือต้อนรับ Prince Benny
สวัสดีครับผม Prince Benny จาก Top Dojo ครับผม
I like bitch, who is your mess? Ayy, can't keep my dick in my pants. Ayy, my bitch all
โอเคขอบคุณมากๆฮะที่วันนี้
ครับขอบคุณมาก
ให้เกียรติมามากๆโอ้โหเป็นคลิปที่
ผมขอบคุณเช่นกันที่
อยากทำมากบอกตรง
เชิญผมมาครับ
เขาเรื่องเลย
ครับ
เริ่มดูมวยปล้ำได้ยังไงดีวะรู้จักเขามวยปล้ำได้ไง
รู้จักคำว่ามวยปล้ำได้อย่างไรจริงๆต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เด็กเลยนะพี่แบบว่า
เออ อ่าเด็ก อืม
ตอนผมสักหกเจ็ดขวบอะไรอย่างนี้
หกเจ็ดขวบอะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าพ่อผมติด ยู บี ซี ตอนนั้นยังเป็น ยู บี ซี อยู่เลย
โอ้โหเออเก่าจัด ยูบี
ทูวิมันก็คือ
ซีเออ
True Vision นั่นแหละ แต่ว่ายุคนั้นมันยังเป็นอ่า
เออเออเออ
ยู บี ซี อยู่ พ่อผมติดยู
เออ
บี ซี แล้วทีเนี้ยเปิดช่องอ่าช่องกีฬาแล้ว เจอ SmackDown
SmackDown
ใช่ ตอนนั้นนี่เป็นจอห์นซีนา
แล้วช่วงปีไหนปีสองพันห้าสองพันหกป่ะ
ประมาณ สองพันสี่ สองพันห้า ได้มั้งครับ
อ๋อตอนที่เป็นเด็กแรปอ๋อโอเคครับ
ใช่ ตอนนั้นซีน่ายังเป็นเด็กแรปอยู่ ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยซีน่าเท่ว่ะ
อืม
ซีน่าเท่แล้วทีเนี้ย
อืม
ผมก็ดู มวยปล้ำใช่ไหมแบบว่า
อืม
คือเขานำเสนอกันยังไงเขาต่อสู้กันด้วยความยุคสมัยนั้นนะครับเทคโนโลยีมันยังไม่ได้เท่าทุกวันเนี้ย
อืม ครับ
ทุกอย่างมันสมจริงไปหมดเลยมันแบบมันดูจริงมันดู
อืม
real แบบ real มากๆนึกว่าแบบเขาเอาเก้าอี้ตีกันจริง
อืม อืม
ถีบกันจริงทุ่มกันจริงคอหักกันเลยอะไรอย่างนี้ตอนนั้นนะมันคิดอย่างนั้นตอนเด็ก
อืมอืม
เราก็เลยสนใจแล้วไปดูต่อแล้วทีเนี้ยบวกกับว่า กีฬาเนี่ยครับมันไม่ได้มีแค่การต่อสู้ไม่ได้มีแค่ action มันมีเนื้อเรื่อง
อืม อืม
มีเนื้อเรื่องมีอะไรด้วยซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่าสนใจมากๆก็เลย
อืม
ไปดู คือรอพ่อทุกวันนะพี่แบบพ่อเมื่อไหร่จะเปิดมวยปล้ำดู
อ๋อก็
พ่อเมื่อไหร่จะเปิดทีวีดูมวยปล้ำมีวันไหนบ้างพ่อ
อ๋อก็ ก็คือติดเลย
ติดเลย
เออเออ
แล้วก็พ่อก็ไปเปิดรอให้ดูวันนั้นน่าจะเป็นวันเสาร์มั้งพี่ SmackDown ตอนนั้นจำได้ว่าเจอตอนวันอาทิตย์
เออ อืมอืมอืม
วันเสาร์น่าจะเป็นรอ
อืม
รอก็เจอเรนดี้ออร์ตันก็โอ้ชอบกว่าเดิมเลย
อ๋อเออรู้สึก Randy Orton ตอนนั้นจะอยู่รอกลุ่ม Evolution อย่างนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคฮะ
ใช่ครับ มันมันเป็นผมรู้สึกว่าเขาเป็น ตัวร้ายตัวแสบ
อืม
heel เป็นเป็นเด็กแบบเด็กเวรนะพี่ขออนุญาตใช้คำนี้
<chuckles> อะฮะ
ใช่ผมก็เลยชอบ
อืม ตอนนั้นก็คือชอบมวยปล้ำ และรู้จักมวยปล้ำครั้งแรก ก็คือตอนนั้นเลย
ใช่ครับ
เออ แล้วยังไงถึงคิดอยากจะเป็นอะ
จริงๆด้วยความ
เออ
ตอนเด็กดู
เออ
ดูแล้วอยากทำตาม
ผมว่ามันทุกคนแหละ อยากเป็นทุกคนแหละใช่ไหม
ใช่ผมว่า
เออเนาะ
ผมว่า
เออ
ในสมัยเด็กเด็กวัยรุ่นไม่ไม่ต้องเด็กวัยรุ่นเด็กเด็กน้อยสักหกเจ็ดขวบหรือแบบสิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยครับดูมวยปล้ำผมว่ามันต้องมีสักหกสิบเปอร์เซ็นต์น่ะที่ดูแล้วแบบกูอยากเป็นนักมวยปล้ำกูอยากทำตามกูอยากทำอย่างนี้ผมว่ามันต้องมี
อืม เออ อยากเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ อืม
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น
อืม ก็เก็บความอยากเป็นไว้ในใจ เออ
ใช่ครับ
เออ
แต่ผมก็ไม่ไม่มีข้อมูลไม่รู้ว่าในไทยมีมวยปล้ำหรืออะไรยังไงผมก็ไม่รู้
อืมเออ มันก็มันก็
มีรุ่นพี่คนหนึ่งที่สนิทมากรู้จักกันมาสิบห้าปี
อืม
พี่คนนั้นก็คือเฟรมเด็ก
อ๋อ อา โอเคครับ
รู้จักมาสิบห้าปีคือพี่คนเนี้ยอ่าเขาผมเห็นว่ามีอยู่ปีนึงเป็นปีที่อ่าที่กาโตมูปิดตัวลงใช่ไหมครับก็มี
อือฮึ
TOP DOJO ใช่ไหมครับแล้วเขาก็ไปฝึกอยู่กับ
อืม
TOP DOJO แล้วทีเนี้ย
อืม
ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าจริงๆผมสนใจตั้งแต่เขาเข้าไปแรกๆเลยนะครับแบบว่า
อืม ๆ
เอออยากไปทำด้วยอยากไปลองด้วย
อื้อฮืออ๋อ
แต่ทีเนี้ยครับแบบว่าช่วงนั้นมันก็ยังเรียนอยู่ยังมหาลัยอยู่ตอนนั้นผมน่าจะปีสอง
อา อา
น่าจะปีสองอยู่ก็เลยไม่เป็นไรช่างมันไปก่อน
อืม
ทีนี้ก็เลยพอมาถึงจังหวะช่วงหนึ่งของชีวิตไปเตะไปเตะบอลกับเพื่อน
<chuckles>
ไปเตะบอลกับเพื่อนแล้วทีเนี้ยตัวเองอ่ะเข่าเอ็นฉีก
อื้อฮือ
เข้าโรงพยาบาล
เอ็นฉีก
เอ็นฉีกเข้าโรงพยาบาลก็คือนอนโรงพยาบาลไปสองวันกลับมาบ้านนอนนอนอยู่บ้านนะพี่นอนนิ่งเฉยๆอ่ะ
เออ อืม อือ ๆ อือ ๆ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง อะฮะ
กว่าจะค้ำไม้เท้าออกไปเดินเล่นข้างนอกได้ก็
โอ้โฮเดินไม่ได้เลย
ใช่คือเดินก็กระเพกพี่คือเข่ามันงอไม่ได้เลยมันแบบมันแย่มาก
ครับ อืม ครับ
หลังจากนั้นมามันก็ผมก็ไม่สามารถจะกลับไปเตะบอลแบบเดิมได้
อืม
สปรินต์ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม
อืม อือฮึ
ทีนั้นผมก็เลยเครียดก็เลยคุยกับพี่แกนี่แหละพี่ผมกลับไปเตะบอลเหมือนเดิมไม่ได้แล้วว่าแบบ
อืม
ขาผมแม่งเป็นอย่างนี้แล้วเอ็นมันฉีกไปแล้วมันรู้สึกไม่เหมือนเดิมเลย
อืม
เขาเลยบอกมาฝึกมวยปล้ำมั้ยล่ะ
อืม คือตอนนั้นเขาฝึกอยู่
ก็
อยู่แล้ว
ใช่
อา
เขาบอกก็มาฝึกมวยปล้ำดิมาฝึกกับพี่ไหม
เออ
เขาก็มาชวนผมแบบไปฝึกด้วยกันสิแบบมามาลองด้วยกันออกกำลังกายในพื้นฐานมวยปล้ำเดี๋ยวก็หายอะไรอย่างเงี้ย
อา อา ๆ อือ ๆ ๆ ๆ
ก็คือโฆษณาเลยเชิญชวนผมก็เลย
อืม อืม
คิดไปคิดมาโอเคเอา
อืม
เอาเลยลุยเดี๋ยวไปดูอีเวนต์ท่าน้ำอีเวนต์ท่าน้ำที่ตลาดน้อย
ภาณุรังสี
อ่า
อา ที่กลับมาจากโควิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อา โอเคครับ
ผมไปดูท่าน้ำตอนนั้นไปดูแล้วไปเจอเฟรมเดกไปคุยคุยกับแกคือจริงๆก็นัดกันไว้แหละว่าแบบเออเดี๋ยววันนั้นจะไปคุยกันว่าแบบ
อืม อืม
เราจะเข้ามาฝึกนะเข้ามา
อือๆ
ซ้อมนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เฟรมเดกก็พาผมไปคุยกับนั่นนะครับคุยกับผู้ใหญ่คุยกับพี่นัท
อ๋อครับ
ใช่ไหม
ไปขอเขาฝึก อืม ไปฝากเนื้อฝากตัวให้อย่างงี้ป่ะอ๋อ
ใช่ ใช่
โอเคฮะ
ทีนั้นก็บอกว่ามาได้เลยมาฝึกได้เลยทีนี้ผมก็เลยเริ่มเลยครับเริ่มนับตั้งแต่นั้นเริ่มมาเรื่อยๆสี่เดือนมั้งครับสี่ห้าเดือน
อืม อืม ตอนนั้นตอนตอนฝึกนี่เราเราเรารู้สึกแบบเครียดบ้างไหมรู้สึกประหม่าไปว่าจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีครับ
มีใช่ไหม
ค่อนข้างค่อนข้างเยอะครับ
อืม
แบบว่า ร่างกายเป็นแบบนี้จะทำได้ไหมรูปร่างแบบนี้จะทำได้ไหม
อืม
แบบอุ๊ย
รูปร่าง
ทำไม่ได้ทีว่ะท้อแล้วตอนนั้นก็เครียดแบบว่า
เครียด
มันไม่ง่ายเลยในการที่จะเป็นนักมวยปล้ำพื้นฐานในการบัมในการยิมนาสติกอะไรต่างๆ
อืม อืมมันต้องนับหนึ่งใหม่เลยเพราะมันไม่เหมือนกีฬาอื่น
ตอนนั้น ใช่ครับตอนนั้นรู้สึกเครียดมากว่าแบบ
ใช่ไหมอ่าอ่า
จะทำได้หรือเปล่า
อืม
ใช่
จนกระทั่งถึงแมตช์เดบิวต์ น่าจะย้อนไปกี่ปีฮะเดบิวต์
โอ้ สองพันยี่สิบสอง สามสี่ปี
โอ้เดบิวต์ตอนนั้นรู้สึกเป็นไงบ้างซึ่งก่อนหน้านั้นก่อนเดบิวต์นี่คือเราก็มามาเป็นกรรมการด้วยใช่ไหมมาฝึกเป็นกรรมการก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมาฝึกแบบคอยเป็นเด็กๆคอยฝึกก่อนใช่ไหมเด็กๆแบบข้างๆเวทีจนกระทั่งมาเดบิวต์ตอนนั้นนี่ตื่นเต้นมากไหมครับ
ใช่ครับ มาก
มากเจอเดบิวต์เจอใครนะจำได้ตอนนั้น
ที่สุด ตอนนั้นเดบิวต์อ่า ขึ้นมาเป็น New Blood ใช่ไหมครับ Exhibition Match เจอพีนัท
อ่าอ่า โอ้โห เป็นไงฮะเจอพีนัท เครียดไหม
โอ้ เครียดครับ
เออ
เจอ เจอระดับอาจารย์นะครับระดับอาจารย์แบบ
อืมอืมอาจารย์ที่ฝึกเรามา
ใช่ครับ
อืม
แล้วตอนนั้นเรา เราไม่รู้อะไรเลย
อืม
เรารู้แค่ว่าภาพจำในหัวเราเขาคือเขาคือ Bad Company
อืม
เขาคือ Bad Company ที่
ที่มันน่าเกรงขามอยู่แล้วอ่ะ
ที่ที่ผมเคยเห็นตั้งแต่สมัยกาโนมู
เออ
มันก็เครียดไปด้วย
อืม
<laughs> กดดัน
อืมก็เราก็ฝึกไปปล้ำไปเรื่อยจนกระทั่งเดบิวต์เป็นชื่อ Prince Benny ใช่ไหมฮะ
ใช่อ่าจริงๆผมก็ Prince Benny ตั้งแต่ New Blood แล้ว
อ๋อตั้งชื่อนี้แต่แรกแล้วอ๋อ
ใช่ไม่ไม่เคยเปลี่ยน
เออ
แล้วก็จนขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไร อ่าเดบิวต์ก้าวเข้ามาอีกระดับหนึ่งแล้วกัน
อืม
สู่อีกระดับหนึ่งที่ไม่ใช่ New Blood แล้ว
อืม
ครับผมก็ขึ้นมาแมตช์แรกเจอโกเลมไทย
โอ้โหโอเรียมไทย
ใช่ครับ welcome drink ผมเป็น
อืม
Bad Company เสมอ
อืมเขาจะต้อนรับเราอยู่เสมอ
ใช่
อืมจนกระทั่งเข้าสู่กลุ่ม Revolution Squad ตอนนั้นน่าจะมี Prince Benny มีเฟมเด็กแล้วก็มีใครคนหนึ่ง เจ ยู
เจ ยู
แต่ตอนนั้น Silver Bullet ไม่อยู่แล้ว ถูกไหม
โดนไล่เลยครับ
โอโดไล่ไปแล้วเรามาแทนอ๋อโอเคโอเคเออจำพอจำได้
โดนขับไล่โดนขับไล่
ก็ฝึกมาเรื่อยๆปล้ำในเบาะทุกอีเวนต์ทุกอีเวนต์
ใช่ครับ
เออแล้วก็จนกระทั่งถึงอีเวนต์ที่ปล้ำบนเวทีครั้งแรกตอนนั้นรู้สึกไงรู้สึกว่า ชิงไอศึกอะไรนะ
อ่าสยามไฟเตอร์
เออสนามไฟเตอร์เออ
ปีแรกครับก็จะเป็นปีสองพันยี่สิบสาม
อ่าครับ
ที่ปล้ำบนเวที
อืมอืมอืม ตอนนั้นรู้สึกจะเจอคูมะกับเจอ
คูฮานบูสตาร์
คูฮานโอ้โหเป็นสามเศร้า
ใช่แล้วก็เป็น นักมวยปล้ำที่มาจากต่างประเทศมาจากสิงคโปร์เนาะ
อืม อืม
จากค่าย Ring of Rebirth
อืม
ตอนนั้นก็ ตื่นเต้นครับพี่ตื่นเต้นแบบว่ามากๆเพราะด้วยความที่เราไม่เคยปล้ำเวทีเราได้ร่วมงานกับนักมวยปล้ำต่างชาติ
อืม อืม อืม
ซึ่งมันมีแต่เรื่องที่ท้าทายและใหม่สำหรับผม
อืม
เยอะมากช่วงนั้นก็ถือว่ากดดันอยู่ในระดับหนึ่ง
หนึ่งเวทีครั้งแรกด้วยโอ้โห
ใช่ครับ
ตื่นเต้นมาก
ลำพังตอนฝึกก็แบบฝึกหนักแล้วกดดันแล้วบางอย่างเราก็ยังไม่ได้ด้วยระยะเวลาที่
อืม อืม
อาจจะมีไม่มากใช่ไหมครับ
อืม
แล้วบวกกับตอนนั้นห้าวครับฝึกฝึกพวกกระโดด
อืม
จาก turnbuckle อะไรพวกนี้แล้วก็
เออ
เจ็บบาดเจ็บ
เจ็บ <chuckles> เจ็บเพราะการฝึก
ใช่
อ๋อก็
แล้วมันหายมันมันดีมันหายไม่ทันแต่มันดีขึ้นมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับ
อืม อืม
ก็ปล้ำทั้งสภาพที่เจ็บ
อืม
เจ็บจากซ้อม
เจ็บจากซ้อมแล้วก็ชนะด้วยโอ้โหแล้วรู้สึกว่าหลังจากนั้นไม่นานที่ปล้ำเวทีครั้งนี้ก็คือไปปล้ำที่สิงคโปร์อีก
ใช่ครับ
ใช่ไหมรู้สึกไม่ไม่ห่างกันไม่กี่เดือนถูกไหม
เอ่อถ้าที่สิงคโปร์จะเป็นปีที่แล้วครับสองพันยี่สิบสี่
ปีที่แล้วอ๋อ
เป็นช่วงประมาณน่าจะมิถุนาหรือกรกฎาเนี่ยครับใช่ช่วงกลางปี
กลางกลางกลางปีอ่ะเออกลางปีอ่ะเออ เออเหตุอย่าเล่าให้ฟังหน่อยว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นได้ไงทำไมถึงได้ไปปล้ำที่ต่างประเทศ
อืมตอนนั้นก็ทางทางผู้ใหญ่ของ Ring of Rebirth นะครับที่สิงคโปร์เขาก็สนใจสนใจที่จะอยากเอานักมวยปล้ำจาก
ครับ อืม
Top Dojo นะครับไป
อืม
ไปร่วมไปแจมด้วยอะไรเงี้ยครับโดยเขาสนใจแบบเขาส่งมาสามชื่อก็สนใจเป็นโกเลมไทยสนใจเป็นคูมะแล้วก็เป็นผมครับช่วงนั้นเหมือนเขาอยากเขาเปรยมาประมาณว่าเขาอยากได้สามคน
อืม อ๋อ อืมอืม
แล้วทีนี้ก็เราก็หารือก็คุยกันนี่แหละครับว่าใครจะไปใครพร้อมใครสะดวก
อืม อืม <chuckles>
ซึ่งผมก็
อยากอยู่แล้วเออ <chuckles>
อยากผมอยากผมอยากเพราะว่ามันมันเป็นประสบการณ์ที่แบบมันใหม่แล้วมันก็ท้าทายขึ้นไปอีกผมรู้สึกว่ามันมันเป็นการเรียนรู้ที่ดีอย่างหนึ่งเป็นการเปิดประสบการณ์ที่ดีอย่างหนึ่งในการที่เราส่งตัวเราเองไปต่างประเทศ
อืมอืม อืม ตอนนั้นจำได้ไหมว่าเจอใครเป็นแมตช์ยังไง
ตอนนั้นตอนนั้นผมเจอ Eurasian Dragon ครับ
อ่าฮะ
Eurasian Dragon ชื่อเคนเนต
อืมเป็นแมตช์เดียวๆป่ะฮะ
ตัวตัวครับผม
ตัวตัวโอ้โห
แล้วก็ปล้ำอีกแมตช์หนึ่งคือใช่ไปปล้ำสองแมตช์
อุ้ยสองแมตช์ สองวัน
ใช่ครับอีกแมตช์อีกแมตช์หนึ่งก็ไปเจอเด็กฝึกของเขาอะครับ
อ๋อ อืมฮึ
ชื่อเกลังกรีน
อืม
ใช่
แล้วเป็นไงวันนั้นเป็นไง
วันนั้นก็โอเคเขาก็ไม่ได้แย่
ก็ไม่ได้แย่แพ้ไหมหรือชนะ
แพ้
แพ้โอเคเฮ้ยแต่ถือว่าเราได้ประสบการณ์นะคือ
ได้อะ
คือได้ไปเจอเพื่อนๆใหม่ๆด้วยอืมแล้วก็ได้แบบปล้ำนอกสถานที่ด้วยได้รู้ว่าเออปล้ำต่างประเทศเป็นยังไงเนาะอืมพอกลับจากต่างประเทศปุ๊บรู้สึกว่าไม่นานก็มีทัวร์นาเมนต์หาแชมป์โลกเลยใช่ไหม
ก็คือจุดจุดที่ทำให้ผมได้เข้าไปชิงแชมป์กับพีนัทเนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยครับมันจะมีแมตช์กติกาพิเศษนะครับแมตช์
อ่า
Break the Lock
อืม
ชิงกระเป๋า
อ๋อ
ชิงกุญแจชิงกระเป๋านะครับตอนนั้นก็ทาง Ring of Rebirth นะครับคูฮานบูสตาร์เขาก็อยากจะได้แชมป์ครับอยากจะมา
อืม
เอาแชมป์ King of Thai Wrestling เส้นนี้ไป
อ๋อ
แต่ว่าผมผมก็คน original TOP DOJO ครับ ใครจะยอม
อ๋อ
ผมก็ไม่ให้อยู่แล้ว
ก็คือเกิดศึกระหว่างปูฮานกับเบนนี่สู้กันเพื่อชิงกระเป๋าใช่ไหมอ๋อเออเออและเบนนี่ก็คว้ากระเป๋ามาได้
ครับ ใช่
กระเป๋านี่คิดง่ายๆก็จะคล้ายๆ Money in the Bank
ก็
ใช่ไหม
ไม่ไม่ก็คล้ายๆก็ได้ แต่ว่า
คล้าย
กติกาของเราจะไม่เหมือนกัน
ๆเออ
ของเราคือไม่สามารถที่จะใช้เวลาไหนเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าสามารถจิ้มได้เลยว่าเราจะท้าชิงเมื่อไหร่วันไหน
อ๋อ อืมอืม
รายการไหนเราเลือกได้เลย
อืม อืม
ใช่
ซึ่งเราก็จิ้มในศึกใหญ่ที่สุดแห่งปีก็คือสยามไฟเตอร์สอง
ใช่
ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
โอ้แล้วก็ชิงจากพีนัทมาจำค่ำคืนนั้นได้ไหม
โห
จำได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผมก็เอาจริงวันนั้นนี่ตื้นตันนะพี่
เอาตรงๆตื้นตันเออรู้สึกว่าคนก็ไปเชียร์กันเยอะมากนะอีเวนต์ปีที่แล้ว
ใช่ผมจำความรู้สึกได้ดี
เนาะ
คือมันตื้นตันมากๆ ที่สามารถคว้าแชมป์มาได้สำเร็จ
อืม
ผมมีเป้าหมาย ตั้งแต่เข้ามาเป็นนักมวยปล้ำเหรอครับ ผมก็มีเป้าหมายว่า อืม เราได้เป็นแชมป์สักครั้งนึงก็คงจะดี
อืมแชมป์พอเห็นเข็มขัดเส้นครั้งเนี้ยก็คือเอ้ยพอเห็นเข็มขัดเส้นเนี้ยก็คืออยู่กับตัวเองแล้วก็คือแบบว่ามันก็ตื้นตันใช่ไหมคืนนั้นคือคนก็เชียร์กันกระจายเนาะ
ใช่ครับ เพราะผมรู้สึกว่าเข็มขัดแชมป์สำหรับผมอะครับ มันมันเป็นเครื่องหมายอย่างหนึ่งที่มันสามารถการันตีได้ว่า
อืม อืม โอ้โหเส้นนี้
เรานั้นดีพอในระดับหนึ่งเรา
อืม
ดีขึ้นเราเก่งพอในระดับหนึ่งแล้ว ที่จะถือมันได้ที่จะครอบครองมันได้
อืม อืม
ครับ
อืมก็คือเป้าหมายตอนนี้ก็คือเป็นแชมป์แล้วแล้วถามอย่างหนึ่งคือเป้าหมายต่อไปล่ะของเบนนี่ตอนเนี้ยคือเป็นนักมวยปล้ำแล้วแล้วได้แชมป์ TOP DOJO แล้วแล้วเป้าหมายต่อไปที่เรายังอยากจะไปต่อของตัวเอง
ถ้าเป้าหมายต่อไปของผมเหรอ
อ่า
ผมรู้สึกว่าผมผมอยากจะยกระดับเข็มขัดเส้นนี้
อ๋อ
ผมอยากจะเอาออกไปป้องกันที่ต่างประเทศบ้าง
โอ้โห
ผมอยากให้มันเกิดการป้องกันบ่อยๆในภายในประเทศ
อืม อืม
ใช่ครับ แล้วก็อยากให้อ่าอันนี้อาจจะเป็นนอกเรื่องแชมป์และเป้าหมายต่อไปคือผมอยาก
อืม
อยากให้มีนักมวยปล้ำหน้าใหม่ๆเข้ามาในค่ายบ้าง
อืมอืม
เราอยากเจอคนใหม่ๆบ้าง
อ๋ออยากให้นักมวยปล้ำในค่ายอะเยอะขึ้นอยากมีหน้าใหม่ๆเข้ามามากขึ้น
ใช่
อ๋อจะได้หมุนเวียนมั่ง
ใช่
อ๋อพูดถึงอยากให้มีนักมวยปล้ำใหม่ๆแล้วบางคนอยากเป็นนักมวยปล้ำอย่างเงี้ยแต่ยังมีความแบบไม่กล้าว่าเฮ้ยทำได้ไม่ได้อย่างเงี้ยเอออยากจะบอกอะไรกับคนที่อยากเป็นนักมวยปล้ำแต่ยังไม่กล้าบ้างไม่ไม่กล้ามาสมัครบ้างเงี้ยฮะ
มีอะไรอยากจะบอกเหรอพี่ ก
อืม็
ผมก็อยากจะบอกว่า คนเราก็เกิดมาตายแค่ครั้งเดียวใช่ไหมครับ
อืม
ชีวิตเราใช้มันซะ อยากจะลองก็ลองเลย ไม่ต้องไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวว่าอ่ามาลองมาซ้อมมาฝึกแล้ว จะตายจะพิการจะอะไรยังไงพวกเรามีการ ฝึกสอน ฝึกซ้อมที่ปลอดภัยอยู่แล้วพวกเรา อ่าป้องกันทุกคนอยู่แล้วครับผมเราไม่ให้ทุกคนบาดเจ็บอยู่แล้ว เราเข้ามาเราจะมาฝึก พื้นฐานกันเบื้องต้นก่อน ถ้าใครที่สนใจอยากลองอยากเปิดประสบการณ์ แล้วรู้สึกว่ายังไม่กล้าที่จะออกมาทำ เชื่อผมครับ เริ่มเลย แล้วคุณจะรู้เองว่า อ่า คุณจะได้ไปต่อกับสิ่งนั้นไหม แล้วคุณจะได้ทำสิ่งนั้นต่อไหม เดี๋ยวคุณจะได้คำตอบจากมันเองครับ แค่คุณเริ่มทำก่อน คุณต้องเริ่มทำครับผม
หลักๆที่ต้องเตรียมมาคือไงใจ
ใจด้วย
ใจ เนาะ
หนึ่งอ่าสองคือร่างกาย
ร่างกาย
ครับ
ใจคือร่างกายแล้วก็ ทัศนคติด้วย ต้องมีความเข้าใจในมวยปล้ำในระดับหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ เรา
อ่า
ก็ต้องมีความเข้าใจในระดับหนึ่ง แต่ผมมองว่าข้อข้อเนี้ยครับ มัน มันค่อยมาปรับกันทีหลังได้
อืม อ๋อ
ช่วงใหม่ ๆ ที่เข้ามาแรก ๆ ผมเชื่อว่าทุกคนก็ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แบบว่าฐานแน่น สามารถเดินได้อะไร
อืม
ได้แน่นขนาดนั้น
ไม่ใช่อยากเข้ามาปุ๊บวิ่งสเปียร์แม่งเลยไม่ไม่ได้เออต้องเข้าใจก่อนว่าต้องฝึกพื้นฐานก่อนใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับเรา ใช่ครับเราต้องมาฝึก เราต้องมาปรับความเข้าใจ คือหลาย ๆ ปัจจัยเลยครับ ที่เราจะต้องมาฝึก
อืม อืม
เราจะเข้ามาอย่างน้ำเต็มแก้วก็ไม่ได้เราจะเข้ามาแบบ
อ๋อ
มีความรู้นั่นเลยนู่นนี่เลยมันก็ไม่ได้
อ๋อ มันก็คล้ายๆกับการทำงานทั่วไปเนาะการทำงานทั่วไปถึงแม้ที่อื่นก็แล้วแต่เราก็ต้องแบบมีมีความแบบว่า
ใช่ครับ
พร้อมเรียนรู้พร้อมรับฟังด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมสุดท้ายนี่แหละฮะสำหรับเบนนี่เนี่ยคือปล้ำมากี่ปีแล้ว
เอ่อ ถ้านับปีนี้ก็ นี่ก็จะเป็นปีที่สี่แล้วครับ
ปีที่สี่โอ้ถือว่าก้าวไวมากนะปีที่สี่
ผ่านไปไวมาก
สี่ปีผ่านไปสำหรับเบนนี่แล้วมวยปล้ำคืออะไร สำหรับเรา
สำหรับผม มวยปล้ำมันคือ มวยปล้ำมันคือชีวิตของผมครับ
ชีวิต
ใช่ มันอยู่กับผมมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ตั้งแต่เล็กยันโต มันทำให้ผมมีความสุข มันทำให้ผมรู้จักใจสู้ มันทำให้ผมรู้รู้จักสู้กับคน มันทำให้ผม move on จาก ความขี้กลัว ความเป็นคนที่ไม่สู้คนออกไป
อื มอืมอืมอืม
มันทำให้ผมลบมุมที่อ่อนแอในตัวเองออกไป
อืม
มวยปล้ำสำหรับผมคือมันคือชีวิตครับ
มวยปล้ำคือชีวิต
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วก็ให้เราชนะใจตัวเองได้ด้วยไอ้คำว่าที่เราทำไม่ได้ทำอะไรเงี้ยถ้าเรา
ใช่ครับ
ยังไม่ลองทำเราก็ไม่รู้ว่าทำได้ไม่ได้
ใช่ครับ หลายสิ่ง
เรา
หลายสิ่งที่ ตัวเองไม่สามารถเอาชนะใจได้ หรือที่ตัวเองคิดว่าทำไม่ได้แน่ๆ
อืม
เปลี่ยนตัวเองไม่ได้แน่ๆ มวยปล้ำเหรอครับ มวยปล้ำคือสิ่งที่ทำให้ผม
อืม อืม
ก้าวข้ามมันได้หมดเลย
มันเป็นการปลดล็อกตัวเองอย่างหนึ่งแล้วเราจะเราจะกล้าอะไรในหลายๆอย่าง ใช่ไหมโอ้ก็คือทุกวันนี้ก็คือเบนนี่ก็ยังปล้ำอยู่ทุกเดือนใช่ไหมเออ TOP DOJO ก็มีอีเวนต์อยู่ทุกเดือน
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผม
ใช่ไหมเออจะเป็นเดือนเว้นเดือนใช่ไหมหรือว่ายังไงหรือแล้วแต่ก็รอดูการประกาศเนาะ
ใช่ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวรอดูประกาศกันไปแล้วกันครับผม
เออ หนึ่งคือประกาศ เรื่องการเออเรื่องอีเวนต์การปล้ำเนอะแล้วก็มีใครอยากไปดูก็ต้องไปดูที่ TOP DOJO ถูกไหม
ใช่ครับ สามารถมารับชมได้ที่มอเตอร์เวย์โดโจครับผม
เออ
อ่า อยู่ใกล้กับ แอร์พอร์ตลิงก์หัวหมากครับ
เออใครสนใจก็ลองติดตามในเพจดูเนาะอ่ะท้ายสุดแล้วเอออยากฝากอะไรเกี่ยวกับแฟนๆของเบนนี่บ้างแล้วก็แฟนๆ TOP DOJO บ้าง โอเค
ครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่สนับสนุนมวยปล้ำไทย สนับสนุน TOP DOJO รวมถึงสนับสนุนในตัวผมนะครับ Prince Benny นะครับ ก็เป็นกันเองกับทุกคน แล้วก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวในตัวผมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานไว้ เราจะผมผมด้วย แล้วก็ค่ายด้วยนะครับ เราจะพัฒนาให้มันก้าวเข้าไปสู่อีกระดับ เราจะทำให้พวกเรานั้นดีขึ้นกว่าทุกวันทุกวันที่เราเป็นอยู่ ขอบคุณครับ
อืมแล้วนอกจากเป็นนักมวยปล้ำรู้สึกเบนนี่จะเป็นศิลปินด้วยใช่ไหมจะมีผลงานอย่างอื่นด้วยใช่ไหมเออถามเลยเป็นยังผลงานคือยังไงครับเป็นนักนักแรปเปอร์หรือไงฮะ
ใช่ อ่าผมผมทำเพลงแรปครับ
เพลงแรปอ๋อ
ใช่ผมทำฮิปฮอปก็
หาหาฟังได้ที่ไหนฮะ
ก็สามารถไปฟังได้ที่ YouTube อ่า Prince Benny
อ๋อ
search ว่า Prince Benny ก็น่าจะเจอแล้วครับผม
อืม
ครับ
และคนอยากติดตามเบนนี่นี่ติดตามได้ทางไหนได้บ้าง
ครับก็สามารถติดตามเพจ Facebook นะครับ Prince Benny Top Dojo นะครับ หรือว่า ไอ จี P U R I underscore B E N J เลขเก้าครับผม ก็สามารถมาติดตามมาพูดคุยกันได้
อืมโออ่ะสุดท้ายนี่ฮะถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือวาจาอะไรไม่สุภาพไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ
ครับผมเช่นกัน
ครับอ่าเหมือนเดิมนะถ้าใครอยากให้ไปสัมภาษณ์ใครนักมวยปล้ำคนไหนของค่าย TOP DOJO ไงก็พิมพ์บอกกันได้นะหรืออยากจะช่องอื่นๆก็ได้นะอยากจะมาสัมภาษณ์เขา YouTube อื่นๆอยากสัมภาษณ์เขาก็สามารถติดต่อเขาได้เลยหรือติดต่อทางค่าย TOP DOJO ก็ได้นะ
ยินดีครับ
ครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ Prince Benny ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับทูสวิตที
ขอบคุณครับ
ทีโอเค
มวยปล้ำมันคือชีวิตของผมครับ มันอยู่กับผมมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ตั้งแต่เล็กยันโต มันทำให้ผมมีความสุข มันทำให้ผมรู้จักใจสู้ รู้รู้จักสู้กับคน มันทำให้ผม move on จาก ความขี้กลัว ความเป็นคนที่ไม่สู้คนออกไป
อื มอืมอืมอืม
มันทำให้ผมลบมุมที่อ่อนแอในตัวเองออกไป
อืม
มวยปล้ำสำหรับผมคือมันคือชีวิตครับ ในวัยเด็กครับแล้วทีนี้ พอ เราเรียน เราเราเรียนนะครับนะครับตอนนั้น อ่าพี่ชายผม เฟรมเด็ก
อ๋อคุณเฟรมเด็กอ่าอ่า
ใช่ก็พาพาผมไปดูกาโต้มูฟเนี่ยครับ
อืม
แล้วผมไปดูรอบแรกครั้งนั้นอ่ะเหมือน แล้วพอ
อืม
หลังจากนั้นมา มันมันก็มีค่ายใช่ไหมครับมี
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แผ่นดินมันไหวปะเนี่ย
ใช่ผมรู้สึกว่า
เฮ้ยไม่ใช่นี่นึกว่าตัวเองหน้ามืด
ผมผมก็นึกว่าตัวเองบ้านหมุน
เออเดี๋ยวก่อน no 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 เดี๋ยวแป๊บนึง แผ่นดินไหวปะวะ เฮ้ยหยุดหยุดคลิปก่อนหยุดคลิปก่อน